กระทรวงพลังงานเตรียมปลดล็อกโซลาร์เซลล์ลดขั้นตอนการอนุญาตติดตั้งให้ง่ายขึ้น กระทรวงพลังงานภายใต้การนำของรองนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับได้ออกมาขับเคลื่อนนะครับนโยบายเดินหน้าปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับการติดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะครับหรือว่าโซล่ารูฟนะครับให้สะดวกและรวดเร็วขึ้นนะครับ และยังจัดหาอุปกรณ์สำหรับการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับให้แก่ประชาชนในราคาที่ถูกด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นข่าวกันเลยนะครับ
วันนี้พามาดูความคืบหน้าเรื่อง มาตรการส่งเสริมโซล่าของประเทศไทย ผมเป็นผู้ร่างกฎหมายส่งเสริมโซล่า rooftop นะครับ เดี๋ยวลบขั้นตอนการขออนุญาตออกหมดเลย ให้เหลือเป็นการแจ้งอย่างเดียวการติดตั้งจะง่ายมาก ในกรณีเครื่องไฟฟ้าแบบ on grid คือเชื่อมกับการไฟฟ้าเลย ส่วนครูน้อย
นักพัฒนาอินเวอร์เตอร์อิสระครับ
ท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์เนี่ยก็เลยบอกครูน้อยว่าให้ครูน้อยผลิตเครื่องอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์จับชุดในราคาถูกให้กับพี่น้องประชาชนที่ 5.5 กิโลวัตต์
ขณะนี้นะครับคณะทำงานของกระทรวงพลังงานนะครับได้ผลิตต้นแบบเครื่องอินเวอร์เตอร์ซึ่งเป็นอุปกรณ์หลักของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับได้สำเร็จแล้วและกำลังอยู่ในการตรวจสอบคุณภาพความเสถียรและความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลด้วยนะครับ พร้อมนะครับยังตั้งเป้าหมายว่าจะสามารถผลิตอุปกรณ์ดังกล่าวครบชุดเพื่อจำหน่ายให้กับประชาชนในปี 2568 นี้ด้วยเดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์ของโรงเรียนศูนย์ฝึกวิชาชีพระยะสั้นกันเลยนะครับว่าคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ประวิทย์
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์คิดเห็นยังไงกับข่าวนี้บ้างครับ
ข่าวนี้นะฮะเป็นกฎหมายนะครับเรียกว่าเป็นกฎหมายที่รัฐมนตรีพลังงาน ท่านได้จะแก้กฎระเบียบ หลายๆอย่างที่มีขั้นตอนเยอะ ในการขออนุญาตในการทำโซลาร์เซลล์ นะก็เป็นเห็นดีด้วยทุกอย่างเลยครับเพราะว่าประชาชนข้อแรก ประชาชนเข้าถึง นะครับระบบพลังงานแสงอาทิตย์ได้ง่าย ข้อ 2 ลดขั้นตอนของการขออนุญาตลงไปเหลือแทบจะเป็นศูนย์ นะข้อ 3 ส่งผลดีถึงผู้ประกอบการในด้านโซลาร์เซลล์แน่นอนเรื่องการขายเรื่องการทำงานเรื่องการติดตั้งเรื่องการดูแลรักษานะข้อ 4 ก็เป็นผลดีกับนะครับเกี่ยวกับเรื่องสถาบันการศึกษานะครับที่จะนะสอนทางด้านนี้ซึ่งอาจจะมีผู้สนใจจำนวนมากนะครับจะประกอบด้วยผลดีหลายๆด้านเลยมี นโยบายนี้ผมว่ามีแต่ข้อดีฮะไม่มีข้อเสียเลย
ก็ขอขอบคุณอาจารย์ประวิทย์มากเลยนะครับและขอบคุณเนื้อหาข่าวจาก PPTV HD 36 ครับ